สวัสดีค่ะ คนโสดชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรนะคะ ก็จะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะธาตุดินนะคะ ขอดูซิคนโสดเป็นอย่างไร ให้คิงเหรียญนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในช่วงนี้ การเงินน่าจะดีมีความมั่นคงนะคะ หรือว่าคุณมีพลังงานของความมั่งคั่งความพึงพอใจในในชีวิตของตัวเองเนาะ แล้วก็สร้างตัวได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับบางคน แล้วก็ไพ่ของความสำเร็จนะ มีอุปสรรคอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็ผ่านพ้นมาได้แล้วนะคะ อยู่ในช่วงที่แบบว่าคุณกำลังแบบมีความสุขกับความสำเร็จที่คุณได้รับนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะ มีเกณฑ์ที่จะแบบเกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือว่าทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้เหมือนกันนะคะ ไพ่ของคุณเป็นพลังงานที่แบบเป็นไพ่นักรบนะคะ อ่า ไพ่ของการสู้ฟันฝ่า แต่ว่าความสำเร็จก็หวานหอมนะคะ คุ้มค่ากับที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปเนาะ ประมาณนี้มาดูซิความรักเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงปักนี้คนโสดธาตุดิน ธาตุดินดูเหมือนจะกลัว กลัวความรักเนาะ กลัวความรักนะคะ เกิดขึ้นได้จากประสบการณ์ที่คุณเคยเจอกับตัวคุณเองก็ได้ หรือว่าคุณเห็นคนรอบข้างนะคะ ที่เวลามีความรักก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่ามีปัญหาเนาะ คือสิ่งแวดล้อม อ่า สิ่งแวดล้อมรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย น่าจะทำให้คุณแบบกลัวก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรัก อืม เนี่ย บางคนโสดมานาน เป็นคนคิดมาก คิดเยอะนะคะ ตัดสินใจยากในเรื่องของการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง โสดมานานอยู่คนเดียวได้นะคะ ไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ชาวธาตุดิน คุณ คุณเหมือนกับว่า จริงๆการอยู่กับตัวเองเนี่ย คุณไม่ได้ทุกข์ทรมานอะไรนะ เป็นความรู้สึกที่คุณก็โอเคนะ บางคนอะนะคะ อ่า ก็คือคุณน่าจะไปโฟกัสเรื่องของความมั่นคง ความสำเร็จในชีวิตนะคะ หรือบางคนน่ะ เดินทางบ่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้ หรือว่าคุณเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวนะ ทีนี้นะคะ ในช่วงนี้ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา นกมองว่า คุณกำลังจะได้มีแบบความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ ความรักใหม่ๆ คนใหม่ๆ คนที่ถูกใจ หรือว่าคนคนนี้เขา มีโปรไฟล์ที่ดี มีฐานะที่ดีนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ หรือถ้าคุณคุยคุณ คบอยู่กับใครสักคนหนึ่ง แล้วก็ยังไม่ได้มีสถานะนะ ก็มีโอกาสได้พัฒนานะคะ ด้วยพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญนะ จะมีคนแบบ เอ่อ คือเขาอะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แล้วถ้าเป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ย เขาก็รู้สึก เอ่อ มองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ คือเขารู้สึกเห็นคุณเห็นค่าในตัวคุณน่ะ เห็นความงดงามในตัวคุณ เขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาเปิดใจคุณนะคะ อยากที่จะไปต่อในอนาคตกับคุณนั่นเองนะ มีพลังงานของชาวราศีกรกฎนะคะ เกี่ยวกับต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลได้ ต่างภาษา ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม หรือว่าเป็นชาวธาตุดินด้วยกันก็ได้นะ พฤษภกันมังกร คนที่จะเข้ามาก็โปรไฟล์ดีมากนะคะ เป็นไพ่เก้าเหรียญนะ เขาอยู่ในจุดที่ดูแลตัวเองได้ อยู่ในจุดที่เลือกได้ มีงานที่ดี มีความพร้อมในชีวิตแล้ว และคนคนนี้ก็เป็นคนที่แบบ เก่งฉลาดนะคะ ดูแลตัวเองได้ดี มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ โสดมานานนะคะ จะเป็นโสดแบบมีคนคุยก็ได้นะ คนคนนี้ สถานะคือเป็นคนโสดเนาะ เป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งในตัวเองนะ เห็นคุณค่าในตัวเอง อืม โอ้ ไพ่ใบนี้นะ เมื่อกี้ก็ขึ้นมา แต่ว่า นกก็พยายามที่จะสับใหม่ก็ขึ้นมาอีกนะคะ The Lover นะ เป็นพลังงานที่แบบว่า เป็นพลังงานของเนื้อคู่นะคะ เป็นพลังงานที่ มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะ ระหว่างคุณและเขา น่าจะได้เจอเนื้อคู่นะ สำหรับชาวธาตุดินในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณ มีเสน่ห์นะคะ กำลัง กำลังจะมีความรักเข้ามาเยือนคุณนะ ไพ่ The Star คุณหรือเขานะคะ เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้ เป็นคนที่มีเสน่ห์มีความโดดเด่น แล้วไพ่ The Star นั่นหมายถึงความหวังนะคะ ความหวังก็เป็นพลังงานของ ความเชื่อความศรัทธาในตัวคุณในหัวใจของคุณก็ได้ ที่คุณไม่ได้เร่งรีบในเรื่องของความรัก คุณก็เชื่ออยู่ในใจลึกๆก็ได้นะว่า คุณจะมีใครสักคนหนึ่งที่ใช่เข้ามาในสักวันหนึ่งนะ อ่า ใช่ เพราะว่าบางคนเนี่ยครองตัวเป็นโสดมานานนะคะ นะ พลังงานของคุณอะดูแลตัวเองได้ดี แล้วคุณก็แบบ ไม่ได้ตกลงปลงใจกับใครง่ายๆนะ พลังงานของเขาก็เหมือนกัน คือเป็น เป็นการแบบ เหมือนรอกันและกันน่ะ คุณ คุณทั้งคู่นะ พลังงานเนาะ แล้วมาเจอกันเนี่ยรู้สึกแบบ เป็นรักแรกพบก็ได้เหมือนกันนะ ขอดูนะคะ คุณทั้งคู่จะดึงดูดซึ่งกันและกันสูงมากนะ ความรักครั้งนี้นะคะ คุณและเขาจะเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาไปด้วยกัน อืม คนคนนี้เขาพร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณค่ะนะ ไม่ว่าเขาจะ มีคนเข้าหา มากมายแค่ไหน มีเสน่ห์ขนาดไหน แต่ตัวเขานะคะ พร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณ พร้อมที่จะ ทุ่มเทแล้วก็จริงจังในความสัมพันธ์นี้ ไพ่แปดดาบเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ที่คุณ กังวลไหมนะคะนะ ไม่ไว้วางใจเขาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าด้วยพลังงานที่เขาเป็นคนที่ เอ่อมีเสน่ห์นะคะ ดูดีนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้โหนะ เป็นไพ่เก้าเหรียญขนาดเนี้ย ไม่มีใครจริงๆหรอ หรือว่าเขาจริงจังหรือเปล่านะคะ เป็น เป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ที่คุณกังวลใจนะคะ ชาวธาตุดินนะ แต่ก็อยากให้เชื่อนะว่าคนคนนี้ เป็นพลังงานของเนื้อคู่แล้ว เขาจริงจังกับคุณนะคะ ถ้าเป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าอยู่กันคนละจังหวัดเนี่ย เขาจะมาเจอคุณนะ คนคนนี้เป็น มีพลังงานของความเป็นมัสคิลีนสูงนะคะ ก็คือ เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาจะไม่รีรอ เขาจะไม่ช้านะคะ คนคนนี้เป็น เป็นฝ่ายรุกนะคะ ขอดู action ของเขานะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์ธนูชาวราศีกุมนะคะ เมถุนชาวราศีสิงห์ ธาตุดินด้วยกันก็ได้ เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ คือมีวัยที่แตกต่างกัน คุณ โตกว่าเขาก็ได้ หรือเขาเด็กกว่าคุณนะคะ มีความแตกต่างกันในเรื่องของศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี ภาษาที่แตกต่างกัน เวลาที่แตกต่างกันก็ได้ อืม action ของเขาเนี่ย เขามีความน่ารักกับคุณนะคะ มีความอ่อนโยน มีความรู้สึกผูกพันกับคุณ เชื่อมโยงกับคุณนะคะ อยากดูแล อยากทำตัวดีกับคุณน่ะ เขาจะทำตัวน่ารักกับคุณนะ คุณเป็นโอกาสดีๆนะคะ ที่เขาจะต้องแบบไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านคุณไปได้อะ อ่า ประมาณนั้น เนี่ย บางคนได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ นกรู้สึกว่าได้รู้จักกันแล้วอะ คนโสดนะคะ สำหรับบางท่านบางคน แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เจอ ก็คือคนคนนี้แหละนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่เสมอนะคะ คือแบบเป็นหนอนหนังสือก็ได้นะ คือแบบชอบอ่าน ชอบเรียนรู้นะคะ คนคนนี้นะ เนี่ย เขาจะเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกไว้วางใจ ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยมากๆนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้ มาดูซิว่าให้สรุปเป็นอย่างไรนะคะ คนคนนี้พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ พร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณนะคะ เขาจะใจดีแล้วก็อ่อนโยนกับคุณมากๆ ขอดูนะคะ ไพ่สรุปเป็นอย่างไร อืม เหมือนได้เจอคนที่ตามหาคนที่รอคอยนะคะ นะ เขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นกับคุณก็ได้ คนโสด บางทีนะคะ คุณอาจจะโสดเพื่อที่จะรอคนคนนี้นะคะ คนคนนี้จะเป็นความรักที่เข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะมอบหัวใจให้กับเขานะคะ เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ ชาวราศีพิจิกนะ เป็นคนที่เขาอาจจะโสดมานานนะคะ แล้วก็ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะ นะ มีพลังงานของเนื้อคู่นะคะ ยังไงก็คือแบบ คือบางคนน่ะ นกเห็นพลังงานของการที่คุณติดอยู่ในเซฟโซนของความโสดนะคะ คุณโสดจนชินนะคะ โสดแล้วก็โอเค มีความสบายใจอยู่กับตัวเองได้อะไรเงี้ย แต่มันถึงเวลาแล้วนะ บางทีนะเพื่อนๆ คือยังไงคุณก็คงต้องออกมานะคะ นะ ไพ่ใบนี้คือเหมือนออกมาจากถ้ำเพื่อที่จะได้ เอ่อ เริ่มต้นใหม่ ได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ หรือว่าจะมีใครเนี่ยแบบให้คุณออกมานะ คืออย่าเก็บตัวหรือว่าจากที่คุณอยู่คนเดียวโสดมานานอะไรเงี้ย คงอาจจะไม่ต้อง คือจะไม่ได้โสดแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นความรักที่โรแมนติกนะคะนะ อืม ประมาณนี้ สำหรับบางคนเนี่ยอยู่ไกลกันนะคะ มีโอกาสที่จะย้ายงาน ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่ใกล้กันได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวธาตุดินเนาะ บางท่านบางคนเนี่ยคือไม่กล้านะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ แต่คนคนนี้นะจะทำให้คุณเนี่ย อืม เปิดใจ เปิดใจแล้วก็ให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับความรักเนาะโอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการรับชมรับฟังค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ